ที่พี่สาวที่กรุงเทพพี่สาวก็ ลงทุนให้ทำธุรกิจ ขายเสื้อผ้าพื้นเมืองเชียงใหม่ ขายที่เดอะมอลล์ขายดีมากกำไรดีมาก กำไร 100% ซึ่งก็พอมีเงินก็ขยายกิจการทำธุรกิจทำหมอนเครื่องนอน ผ้าปูส่งบิ๊กซีโลตัส ทำมาได้34 ปียอดขาย1,000 กว่าล้าน ถามว่า ค่ะขอบคุณค่ะ ยอดขาย1,000 กว่าล้าน พอมาเจอวิกฤตตั้งแต่สุทำธุรกิจสุเจอวิกฤต2 ครั้ง ครั้งที่1ต้มยำกุ้ง แต่ชีวิตมากับดวงเอาอยู่มีบ้านมีรถมีทุกอย่าง แต่ครั้งที่2มาเจอวิกฤตเศรษฐกิจโควิด -19 ห้างปิดธุรกิจก็ปิดเหมือนกัน แต่ซิลเองซิลทนสู้ มา3 ปี แล้วไปไม่รอดจึงต้องปิด ธุรกิจ แต่โชคดีชีวิตยังโชคดีที่ว่ามาเจอธุรกิจอะโทมี่ ซิลเองซิลพอเจอวิกฤตตรงนี้ซิลมีความรู้สึกโอ้พี่น้องรับราชการแต่มีความรู้สึก เราไม่มีลูกเราจะอยู่ยังไงชีวิตลำบากแน่นอน แต่ก็ยังโชคดีที่มาเจออะโทมี่มีความรู้สึก ก็เลยศึกษาดูมั่นใจ แล้วก็ตัดสินใจทำอย่างแน่วแน่ เพราะธุรกิจอะโทมี่เป็นธุรกิจที่ สวยงามมากซิลเองซิลก็เลยตัดสินใจทำแต่ที่ทำก็คือว่า จะ ตั้งเป้าไว้ว่า จะให้มี passive ตรงนี้อีก3 ปีเนี่ยจะให้อยู่ที่ 300,000 บาทต่อเดือนเพื่อไว้ดูแลตัวเองยามแก่เฒ่า แล้วก็ที่เป้าหมายก็คือตอนนี้ที่ซิลตั้งไว้ก็คือ พอ มีตรงนี้ก็คือว่าซิลเองพอเจอธุรกิจอะโทมี่แล้วก็ซิลก็มา challenge ตำแหน่งภายใน 3-4 เดือนก็เป็น Sales Master แล้วก็ เดือนปีต่อไปก็1 ปีก็คือเป็น Diamond Master ค่ะ เป้าหมายที่ตั้งไว้ก็คือ จะอีก3 ปีเนี่ยจะให้มี Passive Income ประมาณ 300,000 เนาะแล้วก็เป้าหมายที่2ก็คือจะ challenge ตำแหน่ง Sharon Rose Master และเป็น Auto Sale ไปด้วยกัน ปีพ.ศ. 2566 ค่ะ ปีพ.ศ. 2567 จะ challenge ตำแหน่ง Star Master ภายในเดือนมิถุนาค่ะ ส่วนรถปัจจุบันขับ BMW X1 สีขาว ปีพ.ศ. 2567 ตั้งเป้าไว้ว่า จะซื้อ BMW X6 ราคาประมาณ 7.9 ล้าน ภายใน ปีพ.ศ.
67 ส่วนบ้านซิวเองมี โฮมออฟฟิศพื้นที่ 40 ตารางวา แต่เป้าหมายที่อยากทำปีพ.ศ. 2569 ซิวจะ ไปสร้างบ้านอิงดอยที่จังหวัดลำปาง 4 ห้องนอน 6 ห้องน้ำ พื้นที่ 4 ไร่ ในราคาที่ 12 ล้าน เพื่อรองรับ partner ที่จังหวัดลำปาง สุดท้ายนี้ซิวก็ขอให้ ทุกท่านที่อยู่ตรงนี้ ทำธุรกิจอะโทมี่ขอให้ทุกท่านสำเร็จไปด้วยกันขอบคุณค่ะ